คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยอาหารแมวคานิว่าถูกใจคนรู้ใจแมว ตอนนี้ติดต่อได้เป็นที่เรียบร้อยครับมาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นสายที่8กันเลยครับสวัสดีครับคุณไม้
สวัสดีค่ะพี่แจ๊ค
คุณไม้โทรศัพท์มาจากแถวไหนครับเนี่ย
หนูอยู่แถวรามอินทราค่ะเกษตรนวมินทร์
ฝนตกไหม
ตกค่ะเพิ่งหยุดไปค่ะ
ตอนนี้หยุดแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เสียงยังใสอยู่เลยแสดงว่ายังไม่ง่วงนะเนี่ย
หนูตื่นมาอาบน้ำ3 รอบเลยค่ะพี่แจ๊ค
เพื่อให้มันตื่นถูกป่ะ
ให้มันตื่นใช่ค่ะ
แล้วพรุ่งนี้ต้องทำงานไหมเนี่ย
ทำค่ะพี่แจ๊คแต่ว่า
กี่โมง
8:30ค่ะแต่ว่าเดี๋ยว
อุ้ย
work from home เอา
อ๋อ work from home ได้ใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
โอ้ขอบคุณมากนะคุณไม้
ยินดีมากค่ะพี่แจ๊ค้
โอ คุณไม้กับผมนี่เราคุยกันครั้งแรก
ครั้งแรกค่ะ
และปกติติดตามฟังรายการสดหรือว่าย้อนหลังเป็นหลัก
95%จะย้อนหลังค่ะ5%จะฟังสดใช่
ก็มีฟังสดบ้างนี่
ใช่ค่ะ
จบรายการไหมครับ
ไม่จบค่ะพี่แจ๊ควันนี้น่าจะเป็นวันที่นานที่สุดแล้วค่ะ
<laughs> อีกนิดเดียวจะจบรายการแล้วเนี่ย
ใช่ค่ะ
นะครับคุณไม้มาว่ากันถึงเรื่องนี้กันเรื่องย้อนกลับไปเมื่อ2 ปีที่แล้วตอนนั้นเนี่ยไปจองรีสอร์ทเอาไว้ ก็กะจะไปพักเต็มที่เลยพอไปถึงมันดันถูกยกเลิก
ค่ะ ใช่ค่ะ
จนเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องนี้เมื่อ2 ปีที่แล้วจองผ่านแอปเป็นยังไงอะคุณไม้
ค่ะพี่แจ๊คหนูขออนุญาตเกริ่นก่อนเลยนะคะว่า
ครับ
โดยปกติแล้วเนี่ย ในเรื่องเนี้ยจะมีหลักๆเลยคือมีหนูกับแฟนหนู
อืม
ซึ่งหนูจะเรียกแทนแฟนหนูเนี่ยว่าเธอ
อืม
นะคะทีเนี้ยค่ะโดยปกติแล้วลักษณะนิสัยของแฟนหนูเขาจะเป็นคนไม่กลัวผีเลยไม่กลัวเรื่องลี้ลับไม่เชื่ออะไรเลย
อืม อืม
แต่ตัวหนูเองอะค่ะเป็นคนที่เชื่อ
ครับ
เพราะว่าหนูจะมีเซนส์นิดหน่อย
ครับ
ทีเนี้ยค่ะทริปเนี้ยมันเริ่มจากตอนแรกอะหนูไม่ได้ตั้งใจที่จะไปกับแฟน2 คน
อืม
คือจริงๆแล้วอะคือไปกับครอบครัวก่อนอะค่ะ2 คืนแรกอะคือหนูไปพักกับครอบครัวก่อน
ครับ
ทีนี้หนูมีความรู้สึกว่าหนูอยากจะเที่ยวกับแฟนต่ออยากจะสวีทกับเขาต่ออะไรเงี้ยหนูก็เลย ตัดสินใจจองอีกคืนนึงเป็นคืนสุดท้าย
อืม ครับ
ทีเนี้ยค่ะหนูก็เลยแยกออกมาพักกับแฟน
อืม
ทีเนี้ยค่ะหนูจะเล่าทางเข้าที่พักก่อนนะคะมันก็จะเป็นแบบ คือที่พักอะค่ะมันจะอยู่ตอนนี้ยังเปิดให้บริการอยู่นะคะ
อืม
ทีนี้ก็คือมันจะเป็นทางที่แบบว่าข้างๆจะเป็นป่าหมดเลยค่ะพี่แต๊ก
ครับ
จากถนนเส้นหลักเนี่ยเข้าไปถึงรีสอร์ทเนี่ยประมาณ20 นาที
โห
ใช่ค่ะพี่แจ๊ค
20 นาทีมัน20 โลได้มั้งเนี่ย
ใช่ค่ะมันใช้ระยะเวลาเลยค่ะพี่แจ๊ค
อันนี้คือทางเข้ารีสอร์ทหรือทางเข้าอำเภอโห
มันเหมือนเป็นแบบเป็นทางแบบว่า มันจะเรียกว่าทางชนบทหรือไม่แน่ใจอะค่ะมันแตกจากเส้นหลักอะค่ะพี่แจ๊ค
โห บ้าบอกไกลไกลมาก
<laughs> ใช่ค่ะแล้วด้วยความที่
อ่า
ทำไมตัดสินใจไปพักแบบนั้นเพราะว่าด้วยความที่หนูแค่อยากจะแยกออกมา
อืม
ไปเที่ยวเพิ่มกับแฟนแค่คืนเดียวหนูก็เลยแบบ
อืม
ไม่ได้หาอะไรที่มันหรูหราขนาดนั้นนะคะ
อืม
ทีเนี้ยค่ะโดยปกติ หนูเนี่ยจะเป็นคนจองที่พักจองที่เที่ยวร้านอาหารอะไรต่างๆจะเป็นหน้าที่หนูหมดเลย
อืม
ส่วนแฟนจะแค่ขับรถอย่างเดียว รอบนี้ก็คือเหมือนปกติเลยค่ะพี่แจ๊ค นิสัยของหนูคือการจองผ่านแอปแอปเนี้ยหนูจะใช้แทบจะ100%ในการจองทั่วประเทศเลยค่ะ
อืม อืม
แล้วหนูจะเป็นคนที่ไม่จ่ายผ่านบัตรเครดิตค่ะพี่แจ๊ค
ครับ
หนูจะจ่ายแบบจะติ๊กว่าจ่ายที่รีสอร์ทจ่ายที่โรงแรม
อ่าจ่ายที่เคาน์เตอร์
จ่ายที่เคาน์เตอร์ใช่ใช่
จ่ายตอนเช็คอิน
ใช่ถูกต้องค่ะ
อืมอืม
หนูจะเป็นอย่างเงี้ย100%เลยค่ะพี่แจ๊คไม่ว่าจะพักที่ไหน
อืม
ทีเนี้ยหนูก็เลยมั่นใจได้ว่าหนูได้ทำการจองเรียบร้อยแล้วเพราะหนูได้เมล confirm มาแล้วอะค่ะ
อืม
ทีเนี้ย อีกอย่างหนึ่งของหนูเลยคือหนูเป็นคน ไม่เปิด notification ของอีเมล
อืม
หนูจะเข้าไปดูอีเมลก็ต่อเมื่อ สมมติหนูโอนเงินหรือหนูจองที่พักหรืออะไรเงี้ยหนูก็แค่กดเข้าไปดูเฉยๆทีเนี้ยค่ะพอหนูจองเสร็จหนูได้เมล
อืม
confirm มาปุ๊บหนูก็เลยปิดเมลแหละ
อืม
ไม่ได้สนใจ พอวันไปถึงที่พักอะค่ะพี่แจ็คหนูไปถึงประมาณ6
ครับ
โมง 6 โมงครึ่งค่ะ ก็คือฟ้ามันยังไม่ได้มืดมาก
ครับ
เข้าไปปุ๊บ พนักงานแจ้งว่า ห้องที่คุณมายจองมาค่ะถูกยกเลิก
อ่า
หนูก็เลยอ้าว
อ่า
ทำไมหนูขอเหตุผลได้ไหมคะทำไมถึงโดนยกเลิก
ครับ
เขาบอกว่าเขาตัดบัตรเครดิตหนูไม่ได้ค่ะพี่แจ็ค
อ๋อเพราะว่าบางที่เนี่ยเขาต้องการให้แบบชำระด้วยบัตรเครดิตคือต้องจ่ายก่อน
อ่า ใช่ค่ะ
เออ
แต่ด้วยความที่ Booking Confirm หนูอะ
อ่า
คือมันมีข้างล่างเขียนไว้อยู่ว่าหนูอะจ่ายที่เคาน์เตอร์
อ่าอ่าอ่า
หนูก็เลยเป็นความงงๆนิดนึงว่าเฮ้ยมันเกิดขึ้นได้ยังไงเพราะว่า
อ่า อ่า
ตั้งแต่เราจองโรงแรมมา
อ่า
เราไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้
ครับ
หนูก็หันไปมองหน้าแฟนเธอทำยังไงดีอ่ะเขาบอกว่าห้องพักไทยที่เราจองไปมันไม่เหลือแล้วพี่แจ็ค
อ๋อ
แล้วตอนนั้นมันแบบ มันจะทุ่มหนึ่งแล้วอ่ะแล้วคือโอ้โหกว่าจะออกไป20 กว่านาทีอะไรเงี้ยจะหาโรงแรมอีก
แล้วขับ เข้ามาซะลึกเชีย
ใช่
เออเออ
<laughs> ใช่ค่ะ ทีนี้ พอหนูคุยกับแฟนนะคะพี่แจ็คเธอทำยังไงดีนู่นนั่นพนักงานค่ะพี่แจ็คหันมาบอกว่า
อืม
ยังเหลือห้องพักว่างอยู่ห้องนึงนะคะ
หนีหนีหนีคุณมายด์ต้องหนีจังหวะนี้ต้องหนีนะหนี
ตอนนั้นหนูไม่ได้คิดเรื่องลี้ลับอะไรเลยค่ะพี่แจ๊คตอนนั้นคือเหนื่อยมากอยากนอน
โอ้โห อ๋อ อ๋ออ๋อ
หนูก็เลยตัดสินใจเอาค่ะ เขาบอกว่ามันเป็นห้องที่มีสระว่ายน้ำในตัวนะ
อ๋อ อ๋อ
แต่ราคาเนี่ยจะสูงกว่าแบบที่เราจองมาตอนแรก
อ๋อ
หนูก็ไม่เป็นไรค่ะเอาเลย
อืม
เสร็จทีเนี้ยค่ะก็เข้ามาถึงห้องปุ๊บด้วยความที่ มันจะมีบรรยากาศหนูส่งเป็นวิดีโอ
อืม
ไปให้ทีมงานนะคะแจ็คก็คือ เข้ามาที่ห้องพักนะคะ ขวามือเนี่ยจะเป็นห้องน้ำซ้ายมือเนี่ยจะเป็นเตียงนอน
อืม
แล้วเตียงนอนนะคะมันจะติดอยู่กับสระว่ายน้ำเลยค่ะพี่แจ็คกั้นแค่กระจกอย่างเดียว
อืม อืม
ทีเนี้ยด้วยความที่โห ไหนๆแล้วก็ facility ครบขนาดนี้แล้วต้องใช้
อืม เฮ้ยห้องดีนะเนี่ย
หนูก็จัด <laughs> ใช่ค่ะพี่แจ็คสวยเลย
อ่าอ่า
ก็เลยเรียบร้อยค่ะก็คือ จัดการลงน้ำสั่ง room service ทุกอย่างสั่งข้าวมากิน
อืม
ริมสระเลย
อืม
แล้วทีเนี้ยค่ะ มันจะมีตอนกลางคืนด้วยนะคะพี่แจ็คมันจะมีบรรยากาศกลางวันกับกลางคืนส่งไปทีเนี้ยค่ะก็เสร็จเรียบร้อยปุ๊บ
อืม
หนูอะตอนระหว่างที่หนูว่ายน้ำอยู่อะค่ะหนูมีความรู้สึกว่ามีคนมองพี่แจ็ค
อืม
คือหนูจะบอกก่อนว่ารอบห้องของที่พักหนูอะคือมันไม่ได้ติดกับ รั้วห้องคนอื่นเลยอะพี่แจ็ค
อืม
คือมันอาจจะแบบมีห้องอื่นแหละแต่ว่ามันไม่ได้ติดถึงขั้นแบบ
อืม
มันจะชะเง้อมองกันได้อะค่ะ
ครับ
แล้วรอบๆคือถ้าเป็นตอนกลางคืนอะพี่แจ็คมันจะมืดเป็นป่าหมดเลย
อ่า
ใช่แล้วหนูอะ หนูก็แค่หันไป แล้วหนูก็แบบเฮ้ย แต่หนูไม่ได้ทักอะไรนะคะพี่แจ็ค
อืม
แล้วแฟนก็ถามว่ามีอะไรหนูก็บอกว่าอ๋อไม่มีอะไร
ครับ
เราก็เก็บไว้ในใจ ทีเนี้ยค่ะมันจะมี ตอนที่เราขึ้นมาจากสระว่ายน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็แยกย้ายกันไปอาบน้ำ
อืม
หนูก็นอนรอแฟนอยู่ใช่ไหมคะก็ดูทีวีเล่นมือถืออะไรไป ส่วนแฟนหนูเขาก็อาบน้ำ
อืม
ซึ่งประตู มันจะมีประตูหนึ่งในห้องน้ำอะค่ะพี่แจ็คมันจะเป็นแบบขุ่นๆเลย
ครับ
เป็นขุ่นๆมองข้างในไม่เห็นมองข้างนอกก็ไม่เห็นข้างในอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ทีเนี้ย เขาเดินออกมาจากห้องเขาอาบน้ำเสร็จเขาเดินออกมาเขาถามหนูว่ามีอะไร หนูก็ถามว่าอะไรมีอะไร เขาบอกว่าก็เมื่อกี้เธอเรียกเขา
อืม
หนูบอกว่าเขาไม่ได้เรียกเลยเขานั่งเล่นโทรศัพท์อยู่คนเดียว
อ่า
หนูก็โอเคผ่านไปไม่มีอะไร
อ่า
ทีเนี้ยค่ะพอ มานั่งดูทีวีอะไรกันเสร็จสัก รู้สึกอยากจะดื่มดื่มหน่อย
อ่า
อ่ะก็เลยสักประมาณ สี่ทุ่มครึ่ง 5 ทุ่มอะค่ะ ก็เลยลอง search search ใน map ดูว่าแบบ มันมีร้านสะดวกซื้อใกล้ๆเนี่ย
อืม
ใกล้ที่สุดอะคือตรงไหน
อ่า
map บอกประมาณ 20 นาทีนั่นแหละค่ะพี่แจ็คจาก <laughs> ใช่ค่ะ
<laughs> ก็ต้องออกไปข้างนอกอยู่ดีถูกป่ะ โอ้โห
แต่ตอนนั้นด้วยความที่เราไม่ได้คิดอะไรเลยค่ะแบบ
อ๋อ
หนูอยากกินขนมอยากดื่มอะไรเงี้ย
อ๋อ
อ่ะโอเคเขาก็ขับไปปุ๊บพอไปซื้อของเสร็จขากลับเข้ามาในรีสอร์ทอะค่ะพี่แจ็ค
ครับ
หนูอะเห็น ผู้หญิงคนหนึ่ง ยืนอยู่ริมถนนนะคะตรงป่าเลยพี่แจ็ค
อืม อืม
เขายืนอยู่ข้างในขอบมันจะมีขอบทางใช่ไหมคะเขายืนอยู่ข้างในขอบ
อืม
แล้วหนูก็พูดขึ้นมาว่าเฮ้ย หนูก็แค่เฮ้ยอย่างเงี้ย
อืม
แฟนก็ถามว่ามีอะไร หนูก็บอกไม่มีอะไร <laughs> คือด้วยความที่เราอะ ไปที่แบบเนี้ยแล้วเราไม่อยากจะทักอะพี่แจ็ค
อืม
แต่บางทีมันก็แบบตกใจอะเนาะหนูก็เฮ้ยอย่างเดียวแล้วหนูก็เก็บไว้ยังไม่ได้พูดอะไร
ครับครับ
กลับมาถึงห้องปุ๊บค่ะ ก็ดื่มอะไรเสร็จหนูนอนก่อนแฟน
อืม
หนูนอนไปประมาณตี 1กว่าๆค่ะ
อืม
ส่วนแฟนหนูเขาก็จะนอนประมาณแบบตี 3ตี 3:30เลยค่ะเขาเป็นคนนอนดึกมาก ทีเนี้ยค่ะ ก็คืนนั้นผ่านไปใช่ไหมคะเช้ามาเป็นวันที่เช็คเอาท์
อืม อืม
เราก็ไปนั่งกินข้าวกันตอนเช้าที่รีสอร์ท
อืม ครับ
แฟนเล่าให้หนูฟังว่า เมื่อคืนนะคะตอนประมาณตี 3อะที่หนูหลับไปแล้วอะเขาได้กลิ่นธูป
อืม
กลิ่นธูปลอยแบบติดจมูกเขาเลยค่ะพี่แจ็ค
อืมอืม
หนูก็เลยบอกเฮ้ยเธอมันไม่เล่นแล้วนะ
อืม
อันเนี้ย
อืม
แต่เขาด้วยความที่เขาไม่เป็นคนไม่เชื่อค่ะพี่แจ็คเขาบอกหนูว่า มันมีคนมาไหว้พระอะไรแถวห้องเราหรือเปล่าหรือมีคนมาปิ้งอะไรกินหรือเปล่า
อืม ครับ
พี่แจ็ค <laughs> ตี 3:30
ใครจะมาปิ้ง
หนูว่าเธอมันไม่ใช่นะ
อ่า
อ่ะแล้วเขาก็บอกว่าเมื่อวานตอนที่เขาอาบน้ำอยู่อะค่ะ เขาได้ยินคนเคาะไอ้ประตูกระจกไอ้ขุ่นๆนั่นนะคะพี่แจ๊ค
ครับ
มันหนูก็ถามว่าลมพัดหรือเปล่าเขาบอกไม่ใช่มันคือคนเคาะเลยอะแต่เขาอะไม่ได้สนใจอะไรเพราะความที่เขาไม่เชื่อ
อืม อืม
ใช่ค่ะแล้วก็ ทีเนี้ยค่ะ พอ ออกมาเช็คเอาท์ใช่ไหมคะคือหนูอะแต่งตัวอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้ว
อืม
แต่แฟนหนูอะเขายังยืนเป่าผมอยู่ในห้อง
ครับ
หนูก็เลยเอากระเป๋าเดินทางอะค่ะเหมือนแบบลากออกมาไว้หน้าห้องก่อน ทีเนี้ยระหว่างที่หนูอยู่หน้าห้องอะพี่แจ็ครอยืนรอเขาอยู่อะ
อืม อืม
หนูได้ยินเสียงเขาเรียกอีกแล้ว
อืม
หนูเลยเดินเข้าไปหนูเลยบอกว่ามีอะไร เขาบอกว่า มีอะไรไม่ได้เรียก
อืม
อีกแล้วค่ะพี่แจ็ค
อืม
คือเสียงที่เรียกอ่ะเขาเรียกว่าไมล์เลยนะคะเรียกชื่อหนูเลย
ครับ ครับ
ไมล์ไมล์เรียกอย่างนี้เลยค่ะ
อ่า
แล้วหนูก็โอเค เราออกจากที่นี่กันดีกว่า เสร็จปุ๊บพอออกอะค่ะระหว่างทางที่ขับรถกลับเนี่ย หนูก็เล่าให้เขาฟังเลย
อืม
ว่าเมื่อคืนเนี่ยระหว่างทางเรากลับเข้ารีสอร์ทอะเราเจอแบบนี้นะ
ครับ
แล้วแฟนหนูเขาก็พูดขึ้นมาเลยว่า เออที่เธอบอกว่าเธอได้ยินเสียงคนเรียกเธอเขาก็ได้ยินเสียงคนเรียกเขาเหมือนกัน
อืม อืม
ก็คือมีแบบเธอเรียกเขาแต่พอเขาไปถามเธออะเธอไม่ได้เป็นคนเรียก
ครับ
ค่ะพี่แจ๊คทีนี้
อืม
ความที่เรามีประสบการณ์แบบเนี้ย หนูก็เลยตัดสินใจแบบลง story IG อะค่ะ
อ่าอ่า
แต่ด้วยความที่ IG หนูอะคือเป็น private คือจะมีแต่เพื่อนหนูทั้งหมดเลย
อ่า
หนูก็ลงแค่ว่าโอเคหนูรีวิวที่พักที่นี่แค่นั้นแหละ
ครับ
ก็มีเพื่อนที่เขาเป็นบล็อกเกอร์ท่องเที่ยวอะค่ะ
อืม
เขาทักมาเลยบอกว่า ขออนุญาตคำหยาบนิดนึงนะคะ
ครับ
มึงที่พักที่นี่หรอ
อ่า
หนูบอกทำไมมันมีอะไร เพื่อนบอกว่าผีดุมาก
นี่ผมขออนุญาตอ่านแชทได้ไหม
ได้เลยค่ะได้เลย
มันเป็นการแชทแม่เขาส่งเขาน่าจะแคปรูปมา
ใช่ใช่ค่ะ
ที่ตัวของไมค์ลงไว้ถูกป่ะเขาก็ทักมาบอกว่าโอ้ยที่พักที่นี่
ใช่ค่ะ
ไมค์ก็ตอบว่ามันเป็นยังไง ผีดุอยู่ แต่อาจจะคนละห้องแน่ไมค์ก็ตอบไปว่ากูว่าแล้ว กูจะเล่าเลยแล้วกันไอ้จุดจุดจุดเจอ ที่นี่ชอบเอาเหมือนกับเป็นบล็อกเกอร์อะไรพวกเนี้ยไปรีวิวใช่ป่ะ เจอทุกคน เหรอ
ใช่
แล้วเพื่อนเล่าประวัติความเป็นมาไหมอ่ะ
ใช่ค่ะ ไม่ได้เล่าค่ะพี่แจ๊คแต่ว่าที่เขาเจออ่ะเขาบอกว่าเขาเจอคนเดินในห้อง
อ่า อืม อืม
แล้วก็เจอคนกระโดดน้ำลงสระตอนตี
อืม
2ตี 3เนี่ยแหละค่ะ
อุ้ย
เป็นห้องพักแบบเดียวกับที่หนูพักเลยค่ะแต่อาจจะคนละห้องกับที่หนูพัก
ไอสระที่บอกคือสระส่วนตัวเนี่ยนะ
ใช่ค่ะในห้องนั้นเลยค่ะใช่ค่ะ
ไว้ โอ้ยแต่มันก็ติดกับไอป่าข้างนอกมันเป็นไปได้ว่ามี สัตว์มีคนอื่นเข้ามาไม่รู้สิ
นั่นน่ะสิคะพี่แจ๊ค ก็
ธรรมชาติธรรมชาติเอาจริงๆครับ
พอ แต่สวยนะคะ
อืม
ทีนี้ พอหนูเห็นจากเห็นแชทเพื่อนคนนี้แล้วเนี่ย หนูก็เริ่มมั่นใจแล้วว่าสิ่งที่หนูได้ยินสิ่งที่หนูเห็นเนี่ยมัน
อืม อืม
มีจริงๆนะเราเชื่อว่ามันมี
อืมอืม
ด้วยความที่ภูมิประเทศตรงนั้นนะคะมันเป็นเขามันเป็นป่าค่ะพี่แจ็ค
อืม
หนูคิดว่ามันต้องมี
ครับ
แน่นอน
อ่า
ใช่ค่ะแล้วก็
อืม
ปกติเวลาหนูไปต่างถิ่นนะคะหนูจะเป็นคนที่ ถ้าหนูอยู่ที่บ้านนะคะหนูจะไม่ได้ไหว้พระก่อนนอนนะคะพี่แจ็ค
ครับ
แต่ถ้าหนูไปต่างถิ่นนะแปลกที่ที่ไหนก็ตามหนูจะไหว้พระก่อนนอนทุกครั้งเลย
อืม
แล้วหนูจะไม่ได้เจออะไรหนักๆเหมือนเท่าแฟนนะคะอย่างเช่นแบบกลิ่นธูปอะหนูก็ไม่ได้กลิ่น
อืม ครับ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่หนูเชื่อว่ามันมี
อ๋อ
ซึ่งหนูขอเล่าเพิ่มเติมนิดนึงได้ไหมคะแบบเรื่องสั้นๆแบบนิดนึง
ครับ ครับ
คือ มีครั้งหนึ่งหนูไปอันนี้เรื่องรีสอร์ทนี้จบแล้วนะคะทุกคน
อืมอืมอืม
อันนี้จะเป็นเรื่องแบบนิดนึงหนูขอแถมนะคะก็คือตอนนั้นหนู
อืมอืมเอาสั้นๆอ่ะ อืม
ค่ะหนูไปญี่ปุ่นกับเพื่อนค่ะพี่แจ๊ค
อืม
ไปเนี่ยรวมเพื่อนด้วยคือ6
ครับ
คน
ครับ
แล้ววันนั้นหนูปวดท้องมากค่ะหนูปวดแบบเดินไม่ไหวเลย
อืม
หนูก็เลยตัดสินใจว่าให้เพื่อนนะเขาออกไปเดินเที่ยวกัน
อืม
หนูขออยู่ห้องคนเดียว
อืม
ซึ่งห้องอะค่ะมันจะเป็น Airbnb อะค่ะซึ่งมันก็จะเป็นแบบ
ครับ
เหมือนมันจะเป็นห้องโถงทางเดินเข้า
อืม
แล้วไฟอะค่ะมันจะเป็นไฟแบบออโต้อะค่ะที่เวลาเราเดินแล้วมันจะติดติดติด
อ่า ใช่ใช่เป็นเซ็นเซอร์อืม
อ่า ใช่ค่ะ แล้วประตูห้องอะค่ะมันจะเป็นประตูเหล็กค่ะพี่แจ็ค
อืม
เป็นประตูเหล็กบานใหญ่เลย
ครับ
ทีนี้พอเพื่อนออกไปหนูก็เลยไปอาบน้ำค่ะ แล้วตอนหนูอาบน้ำด้วยความที่หนูเป็นคนกลัวด้วยค่ะพี่แจ็คหนูก็เลยเปิดประตูทุกอย่างทิ้งไว้เลย
อืม
ยกเว้นประตูห้องใหญ่นะคะ
ครับ
หนูก็เปิดเสร็จปุ๊บหนูก็เปิดเพลงฟังอาบน้ำไปด้วยหนูได้ยินเสียงคนเคาะ ประตูเหล็กอะค่ะ
อืม อืม
คือเสียงเคาะเหล็กเลยค่ะพี่แจ็คก้องก้องก้องเลย
ครับ
แล้วด้วยความที่ไอ้ห้องไอ้ทางเดินโถงตรงนั้นน่ะมันไม่มีลมไม่มีหน้าต่างอะไรเลยค่ะพี่แจ็ค
อืมอืม
หนูเปิดประตูออกไปปุ๊บหนูคิดว่าเพื่อนกลับมาแล้ว
อืม
พี่แจ็คไฟเซ็นเซอร์อะ มันแบบติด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 ออกจากห้องหนูไปอะค่ะพี่แจ็ค
อืม อืมมันมี
โดยที่หนูไม่เห็นใครเลย
คนเดิน เหรอ
ใช่ค่ะ
เออเออ
แต่หนูไม่เห็นใครเลย
เออ
แล้วหนูก็เลยกลับเข้าห้องมาแล้ว
อืม
มันก็เคาะอีกรอบนึงค่ะ
อืม
หนูก็เลยพูดเป็นภาษาไทยเลยว่าหนูขอนะคะหนูว่าพักคืนนี้คืนสุดท้ายค่ะพรุ่งนี้หนูกลับไทยแล้วไม่เอาค่ะไม่เอาอะไรเลยแล้วก็ทุกอย่างก็คือจบไม่มีอะไรประมาณนี้ค่ะพี่แจ๊ค
อืมอืม อ๋อ ดีเขายังแบบฟังรู้เรื่องหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เออแต่ฟังเรื่องนี้แล้วได้อะไรอย่างหนึ่งรู้ไหมสมมุติว่าเราไปพักโรงแรมแล้วมันเกิดเหตุใดๆก็แล้วแต่อุ๊ย
ใช่
พอดีห้องมันเต็มหมดแล้วทุกไทยเลยที่ เราจองไว้แต่อยู่ๆแบบเรากำลังจะเออป้าเราไปหาที่อื่นแล้วเขาบอกว่า พอดีมันมีว่างห้องหนึ่งหนีให้ไกล หนีให้ไกลเพราะเผลอมันจะเป็นห้องเดียวกับที่เพื่อนเราบอกแหละห้องเนี้ย
ค่ะ ใช่
มีสิทธิ์เป็นห้องเดียวกัน
แล้วหนูก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นแบบ
เออ อ่า
คือตอนนั้นคือปกติแล้วอะถ้าเราเจอห้องสุดท้ายอะมันอาจจะมีฉุกคิดบ้างค่ะพี่แจ๊ค
อืม อืม
แต่ครั้งนั้นบอกตรงๆเลยหนูไม่ได้คิดอะไรเรื่องนี้เลยอะ
ครับ
งงมาก
อ๋อมันคงแบบ
ใช่
คือเฟลจากเรื่องเมลโดนยกเลิกไงห้องโดนยกเลิกไง
อ่า
ก็อาจจะไม่ได้คิด
ใช่ค่ะ
เออนะฮะโอเคคุณมายนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดของการจองผ่านแอปนะไม่เป็นไรเราก็เที่ยวของเราปกติแหละไอ้เรื่องเจอไม่เจอมันอยู่ที่ดวง
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
เนาะมันอยู่ที่ดวงมันอยู่ที่ดวงจริงๆนะครับได้ครับคุณมายยังไงขอบคุณมากที่มาเล่าเรื่องนี้ให้พวกเราได้ฟังกันนะ
ขอบคุณมากค่ะพี่แจ๊ค
ขอบคุณมากที่อุตส่าห์อาบน้ำ3 รอบเพื่อรอเล่าเรื่องนี้
ตื่นเลยค่ะตอนนี้
โอ้โหไม่ต้องหลับไม่ต้องนอนกันแล้วเชียว <laughs> โอเคคุณมายขอบคุณจ้า
ขอบคุณมากๆค่ะ
สวัสดีครับ หลังจากรับชมรับฟังกันจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กันด้วยนะครับ สนับสนุนโดยอาหารสุนัขคานิว่าคนว่าใช่หมาก็ชอบ